อย่าไปหยองอย่าไปหยองเอาเลยกดไปเลย
อ่ะพร้อมยัง
กูพร้อมทำงานแล้วมึงอะพร้อมยัง
โอเค <laughs> เออวันนี้มาดูดวงก่อน
ดูดวงกัน
โอ้ยกดผิด มาดูสิดวงวันนี้ของฉันน่ะนะ
ดี ไง
เออชึบ โอ้โห
โชคร้าย
My God My God My God
จะสุ่มไหมยังจะสุ่มอีกไหม
โอ้ โชคร้ายแล้วหนึ่ง มิดฟลาเวอร์
โชคร้าย
เราต้องไปเก็บของนำโชคไง
อ๋อ เก็บอะไรมันให้เก็บอะไร
มิสฟลาเวอร์ เป็นตัวด้วยเป็นตัวเพื่อความมงคล
本当に俺を呼んだのか？
โชคร้าย
โชคร้ายกันเลยทีเดียว
ไม่ไม่ใช่ว่าค่อนข้างดีหรืออะไรนะแต่คือแบบเขียนว่าโชคร้ายเลยอะคือไอ้ที่
ดูแน่ๆหลุดเลท <laughs> หลุดเลทแน่
แรงเกินไปทำใจไม่ได้
ๆอ่ะ เราได้ของนำโชคละแล้วเราก็มาจุดพลุ ไม่ไม่เราเราเราต้องไปข้างบนเรือ
หลายขั้นตอนอีก
กินน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนดีกว่า
น้ำศักดิ์สิทธิ์อีก
คือแบบ มึงเห็นความโชคร้ายนะมึง
มีหลุดหลอกเชื่อสิ
ไม่อะไม่ใครที่พูดอย่างนี้นี่ กลายเป็นว่าหลุดตลอดอะ โดนแช่งนี่เขายังแคว้นหน่อยนะ ไปเปิดบนเรือด้วยเออ ทำไมบนเรือมันสูงจังวะ
มาสูงงี้อยู่แล้วไอ้เหี้ย ตายแล้ว รอเต็มไม่น่าขึ้นอีกเสียดาย
เฮ้ยเราต้องแบบเอาลุ้นๆดิ <laughs> มันโชคร้ายแล้วอะ ให้ตายเถอะ แล้วฉันคาดหวังอะไรได้บ้าง โอเค
สูงสุดเลย
จุดพลุจุดพลุ <laughs> ขั้นตอนเยอะเหลือเกิน เอาเลยละ
แดกน้ำแดกยัง
เดี๋ยว กินก่อนกิน อ่ะ เราพลุจุดสามดอก
手合わせならいつでも付き合おう。
นี่ถ้าไม่ออก กูจะซัดหน้ามึง <laughs> เบอร์โดบอกเบอร์โดบอก
มึงหรือเปล่า
เออ อย่าหลุดเลทเลยนะอย่าหลุดเลท
ไป
อย่าหลุดเลทเลยไปสิบโล
ไปรุ่นรอบโอ้
ไม่ดิ ต่อจากอันเก่าก็หกสิบ
หกสิบแล้วแป๊บเดียวแหละ ทำไปเลยเฮีย
เฮโซอ่ะอยากได้เฮโซ ฟากหนังสือ
ตายแล้วหมดแล้ว
อะไรนี่ โอ้โห
บอกแล้วหมดแล้ว
อันเดียวเฉย เอาเกลือมากกูรู้แล้วโชคร้ายจริงไอ้สัส
<laughs>
โอ้
ไปไปโอ้โหเลยโลอีกตั้งเยอะ
เจ็ดสิบแล้วยังไม่ออกเลย
มันต้องระหว่างเจ็ดสิบไง เนี่ยเนี่ยไอโลต่อไปเนี่ยออกแน่
เอ้ยโทรมา
ๆผมมาว่ะ
ไม่ได้อยากได้อ่ะอยากได้เฮโซ
ได้ตัวเดียวอีกปะเนี่ย
นั่นดิ
ไอสัตว์มีแววแล้วว่ะ
ปาก
ใช่ละตัวเดียวอ่ะ
อ่ะเหอะมา
แต่โลนี้แหละโลนี้แหละ ทองน่าจะออก
ออกเลยแต่มันจะหลุดเลนอ่ะอ้าวมา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง อ้าวตอนนี้กูอยู่ไม่สุขอะ
เฮ้ยเอาละ
เจ็ดสิบสี่
ไม่รูดหรอกไม่รูด นี
เฮ้ย
่
เฮโซ
เนโซเอามา
เจ็ดสิบห้าโลแล้วนะ
เราลุ้นทองละตอนนี้คือเหลือทองละ
เจ็ดสิบหกอะ
นี่ไงบอกแล้วไม่หลุดโอ้โห
ไม่รู้อะ เย้ My God อ๋อ
ขึ้นตัน
ตื้นตันดีเย้ย
โอเคในเมื่อออกแล้วกูไปดูอันนี้ต่อละ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เปิดกาชากับเพื่อน ถ้ามีหลุดคำหยาบอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า เปิดกับเพื่อนเนาะ แล้วในที่สุด ได้คาสึฮามาแล้ว สุดยอดเลย ไม่หลุดเลทด้วย ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ เจอแล้วเจอกัน บ๊ายบาย